และนี่ก็เป็นหินทั้งหมดที่นุ้ยใช้นวด 90 นาทีในวันนี้ค่ะ วันนี้มีลูกค้าเพียงแค่ 1 คนเท่านั้นนะคะ 90 นาที เป็น hot stone แล้วก็เป็นลูกค้าประจำนะคะ ลูกค้าคนนี้เขาก็เพิ่งมาหานุ้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็พอวันนี้ก็กลับมาหาอีกนะคะ ก็ 1 ชั่วโมงทำงานอีก 30 นาทีก็เป็น 90 นาทีนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวนุ้ยกลับบ้าน คิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง slow นะคะ ช่วงที่สปามีลูกค้าที่ไม่เยอะนะคะ ใครจะลาไปเที่ยวลาไปพักผ่อนก็ลาไปได้เลยนะคะ เพราะว่าที่สปาไม่ได้จ่ายเงินเป็นเงินเดือนนะคะ จ่ายเป็นคอมมิชชั่นนะคะ เราทำงานเราก็ได้เงิน เราก็ได้ทิป ถ้าไม่มีลูกค้าก็กลับบ้าน ถ้ามีลูกค้าก็มาทำงานนะคะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ ได้เงินค่อนข้างดีนะคะ ได้ทิป นี่ได้ทิปนะคะ นี่คือทิปของนุ้ยนะคะ 20 30 40 50 ลูกค้าคนนี้ให้ทิปดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
น่ากินมากทุกคนดูสิ นัวๆเลย กินคนเดียวนะคะเริ่มน้ำลายไหลน้ำลายแตกแล้วค่ะนี่ ก็มีหน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็อะไรอะผักกาดดอง ครบเลยนะคะนี่โอ้น่ากินมากตำป่าไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวหนูกินกับนี่มะระนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็มีไก่ค่ะโอ้ยเทกระจาดก่อนจะได้กินไม่ได้กินดีหรอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากสหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียค่ะ วันนี้ไปทำงานมาแค่ชั่วโมงครึ่งเองนะคะ 90 นาทีนะคะ มีนวดหินร้อนนะคะที่สปานะคะ แล้วช่วงนี้เนี่ยที่สปาเป็นช่วง slow ค่ะ ก็คือลูกค้าไม่ยุ่งนะคะ ลูกค้าน้อยๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ นุ้ยทำงานแค่ 90 นาทีเองนะคะ ก็ค่าคอมมิชชั่นแล้วก็รวมกับทิปที่ลูกค้าให้นุ้ยนะคะคือลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะ แล้วก็ให้ทิปดีให้ทิปนุ้ย 50 ดอลลาร์นะคะ รวมแล้ววันนี้ทำเงินไป 104 ดอลลาร์นะคะ ก็ ก็ถ้าหักพวกภาษีที่ต้องจ่ายนะคะ Social Security แล้วก็อะไรอะ Medicare นะคะ ก็หน่อหักภาษีแล้วน่าจะได้สัก 80 ดอลลาร์นะคะ วันนี้นะทำ 90 นาทีนะคะ แล้วก็เลิกงานมาจะตำป่าค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยให้ดูเครื่องนะคะ นี่ไปทำงานแป๊บเดียวแล้วก็กลับบ้านนะคะ ความโชคดีของนุ้ยคือแบบ บ้านกับสปาไม่ไกลกันค่ะ ก็เลยทำตำป่ากินนะคะ แต่ก็ต้องคอยดูนะคะที่แอปพลิเคชันในมือถือด้วยนะคะ ว่าจะมีลูกค้าเนี่ย คือเขาสามารถ book เรานะคะทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะ ก็ต้องคอยดูบางทีทางสปาเขาก็จะโทรมาด้วยนะคะ คือเราก็ต้องมีเวลาล่วงหน้านะเปลี่ยนเสื้อผ้าขับรถออกไปนะคะ แล้วก็ไปทำงานถ้ากรณีที่ว่าวันนี้มีทำงานแค่ 1-2 ชั่วโมงแล้วเรากลับบ้านมานะคะแล้วเราต้องกลับไปที่สปาอีกเนี่ยเขาก็จะให้เวลาเรานะคะขับรถไปที่สปานะคะ ก็คือต้องกะเวลาด้วย บางทีลูกค้าเขา book ออนไลน์มาด้วยนะคะว่า อยากให้เราไปทำงานที่สปานวดนะคะแบบว่า same day booking นะคะหรือว่าก็เป็นในวันเดียวกัน แล้วก็เหมือนอยากนวดตอนนี้ เวลานี้เลยอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ต้องแบบว่า โทรบอกเราล่วงหน้านั่นเองนะคะ
ค่ะตำป่าของเราเครื่องมันก็จะมีประมาณนี้นะคะมะละกอมะเขือเทศนะคะมีพริกนะคะหน่อไม้ หน่อไม้ดองนะคะแล้วก็ผักกาดดอง ผักชีใบเลื่อยนะคะแล้วก็อันนั้นจะเป็น ถั่วฝักยาวมะระหนุยกินแยกต่างหากนะคะเป็นผักแหนมนะคะมะนาวนะคะขนมจีนแล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายแดงนะคะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะมะเขือไม่ใช่มะขามเปียกน้ำปลาร้านะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะน้ำปลาร้านะคะก็จะใช้ยี่ห้อของ พี่ไม้นะคะไม้ แล้วก็ อีกยี่ห้อหนึ่งคือน้ำปลาร้าพาราไดซ์นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ทำกันเลยแล้วกันนะคะวันนี้ แซ่บแน่นอน มาเริ่มตำแซ่บๆนัวๆกันนะคะตำป่านะคะไม่ได้กินมานานมากแล้วค่ะ นี่นะคะใส่พริกไปเลยพริกแดงทั้งหมด4เม็ดนะคะแล้วก็มีกระเทียมเล็กๆนะคะเพราะว่านุ้ยไม่อยากให้มันแบบกลิ่นเหม็นโอเนาะ นี่มันที่แบบใส่กระเทียมเยอะมันเหม็นฉุนนะคะ ทำให้ส้มตำแล้วก็ตำป่าเนี่ยมันแบบเซ็งนะคะอ่ะตำ ใส่น้ำตาลไปด้วยนิดนึงนะคะจะได้แบบว่าตำได้ละเอียดง่ายๆนะ อยู่ที่อเมริกาก็ตำส้มตำกินเองค่ะ เพราะว่าถ้าไปกินที่ร้านก็อาจจะไม่แซ่บไม่ถูกใจเรานะคะ อีกอย่างแถวบ้านก็ไม่ได้มีขายด้วยนะคะ ก็ต้องตำกินเอง ตำป่านะคะ คิดว่าถ้าใช้พริกสด น่าจะอร่อยกว่าพริกแห้ง นะคะ มีอยู่ เจ้าหนึ่งนะคะ เคยกินที่ภูเก็ต สมัยก่อนนะคะ ทำงานที่ภูเก็ตก่อนมาอเมริกาเนาะ ทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะ เวลาเลิกพักเที่ยงเนี่ย เพื่อนเขาก็จะแบบ เพื่อนที่ทำงานก็จะไปหาซื้อของอร่อยกินกัน จะมีตำป่าเจ้าหนึ่งนะคะ อยู่แถวแถว ทางลัดไปราชภัฏภูเก็ต อยู่แถวแถวริมอ่างน้ำอ่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังขายอยู่ไหมนะคะ เป็นพี่ผู้ชายนะคะ แล้วก็มีแฟนเขา แต่ว่าคนตำหลักเนี่ยเป็นพี่ผู้ชายนะคะ อร่อยมาก คิดถึงฝีมือตำป่านะคะ ตอนนี้ก็ทำกินเองค่ะ ต่อมาก็ใส่ มะเขือเทศ นุ้ยใส่3ลูกเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะละกอซื้อมาทุกคนแบบว่า ครึ่งซีกอะ10 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่ามันก็ใหญ่ มะละกอนุ้ยซื้อมาเมื่อวานที่เจมาร์ท ที่ตลาด Asian Market ใกล้ที่ทำงานมาก นี่นะคะ น้ำมะเขือเทศมันจะออกมานะคะ นี่ เสร็จแล้วมีมะนาวเนี่ยใส่มะนาวด้วยนะคะ มะนาวนุ้ยก็จะหั่นแบบอย่างนี้เอาไว้เลยนะคะ ในตู้เย็นนะ มะนาวไป กล้องมันก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ขออภัยด้วยนะคะ บีบมะนาวไปสัก ให้มันมีกลิ่นมะนาวนะคะ สัก3ซีก หอมแน่นอน มะนาว3ซีกนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่สักช้อนหนึ่งนะคะ ขามเปียกนี้ก็ คั้นไว้นะคะ ต่อมาก็ใส่น้ำปลาร้าพี่ไม้ไปเลยค่ะ เขย่าเขย่าก่อนนะคะ ขออภัยเสียง background ด้วยนะคะ มันเป็นเสียงซักผ้า ใส่1ช้อน 2ช้อน น้ำลายไหลทุกคน แล้วก็ใส่ น้ำปลาร้าพาราไดซ์ นี่นะ น้ำปลาร้าพาราไดซ์อีกสัก ไปเลยค่ะ โซเดียมจุกๆอีกแล้ว โซเดียมจุกๆอีกแล้ว ทุกคน นี่ไหนขอชิมรสชาติหน่อยสิ รสชาติเป็นไง นุ้ยชอบกินแบบติดหวานนิดนึงนะคะส้มตำนุ้ยนี่หวานนิดนึง เหมือนต้องใส่มะนาวเพิ่ม อ๋อ นิดเดียวพอ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นมะละกอเลยค่ะ เส้นมะละกอนี้นุ้ยก็ใส่แบบ น้ำแข็งสับเสร็จนุ้ยก็ใส่น้ำแข็งให้มันแบบว่ากรอบนะคะ ใส่อันนี้ ผักชีใบเลื่อยนะคะหรือว่าผักชีฝรั่ง ปลูกเองค่ะที่บ้านซื้อมาจากที่งานวัดนะคะงานวัด ยั่วยั่วยั่วตำนะคะตำตำตำ โอ้ยน่ากินมากทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่ นี่นะคะ ผักดองใส่ลงไปเลย ดองนะคะแล้วก็ใส่ น้ำนี้คือน้ำแข็งนะคะ นี่ หน่อไม้ดอง โอเคตำต่อได้เลยค่ะ กินคนเดียวนะคะเนี่ยโอ๊ย ขอภาวนาอย่าให้ใครโทรมา ขออย่าให้ที่สปาโทรมานะคะเพราะว่าถ้าออกไปทำงานเนี่ย ไม่อยากจะคิดสภาพกลิ่นหอมรันจวนใจ ต่อมาค่ะใส่ขนมจีนใส่ไปหมดเลย กินคนเดียวจุกๆ พรุ่งนี้รู้กัน พรุ่งนี้รู้กัน อ้าวยั่วตำนะคะ เดี๋ยวขอซูมนิดนึง โอเค เยอะมากทุกคน <laughs> กินคนเดียว นี่ถ้ามีเพื่อนกินเนี่ยแบบ อร่อยแน่นอน ถ้ามีเพื่อนกินนะคะ เยอะๆๆค่ะ คิดว่าน่าจะได้ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มแน่เลย เยอะมาก เดี๋ยวขอชิมหน่อย เป็นไง ขอชิมหน่อย รสชาติใช้ได้ยัง ถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าเพิ่มนะคะ เส้นยาว โยงเยง มันเปรี้ยวๆหวานๆ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้านิดนึง เพิ่ม ไม่ต้องตวงนะคะ ใส่ไปเลย <laughs> ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องตวง อ่ะ ยั่วอีก ตำให้เข้ากัน ถ้าเค็มเนี่ยแก้ไม่ได้เลย แก้รสชาติไม่ได้เลยถ้าเค็ม อ่ะ มาจัดใส่จานกันค่ะ ตำป่าค่ะ โอ้ย น่ากินมากเลยทุกคน อยากกินต้องได้กินนะคะ นี่โอ้โห มีแรงมาก ดูทรงแล้วแบบ แซ่บ ขออย่าให้ใครโทรมาที่สปานะคะ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนอยู่บ้านเลยค่ะ ทำงานอีกทีพรุ่งนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ กินเกือบหมดเลยค่ะทุกคน นี่ฟินมาก แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศนอกบ้านก็ครึ้มๆหน่อยนะคะ สรุปว่าไม่มีใครโทรมาตามให้ไปทำงานต่อนะคะ อยู่บ้านยาวๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าแล้วนะคะ คงไม่มีใครโทรมาให้ไปที่สปาแล้วล่ะ โอ้ แฮปปี้มากค่ะวันนี้ โอเค เตรียมทำงานต่อพรุ่งนี้ค่ะ อุ้ย